เฮ้ยฉันไม่ยอมให้ตัวเองต้องแพ้อีกแล้ว
เฮ้เมื่อกี้แกบ่นอะไรวะ การต่อสู้นี้จบลงแล้วสินะ
ข้าได้ยินเสียงของเจ้า
เฮ้ยนั่นมันอะไรนะ
นี่กาโลเอ๋ยความปรารถนาอันแรงกล้าของเจ้าจะมาพังเพราะฮีโร่คนเดียวอย่างนั้นเหรอ เฮ้นี่
ตาแก่อย่างนั้นเหรอ
มันไม่มีอาจารย์คนไหนนั่งมองดูศิษย์เอกของตัวเองโดนหัวโล้นกระทืบหรอกนะ มานี่สิมานี่เร็ว
เอ๊ะอะไรแวบๆ
สิ่งเดียวที่สามารถต่อต้านหมัดของพระเจ้าได้ข้าคิดว่ามันคงมีแต่หมัดของพระเจ้าเท่านั้นแหละ
เฮ้ยเสียงเหมือนกับคนกำลังพูดอยู่ในห้องน้ำเลยนะ
หมดความกลัวที่ครอบงำจักรวาลล่างปลุกพลังของกาโร่ ให้เสียงโดย G369